วันนี้ทีมงาน SISA อยู่กันที่วิทยาลัยเทคโนโลยีคุวานันท์จังหวัดขอนแก่น ทางวิทยาลัยได้ใช้งาน SISA มากว่า 3 ปีแล้ว นับจากปี 2562 ที่ผ่านมา ครั้งนี้ทีมงาน SISA มีความยินดีที่ได้มาแนะนำการใช้งานระบบ e-Learning เป็นฟีเจอร์เพิ่มเติมของ SISA Smart ให้กับคณาจารย์เพื่อที่จะสามารถจัดการสื่อการเรียนการสอน และการสอบออนไลน์ ที่ไหนก็สามารถใช้งานได้ทั้งสะดวกและง่าย ทั้งอาจารย์และนักศึกษา ขอขอบคุณวิทยาลัยเทคโนโลยีคุวานันท์ที่ไว้วางใจใช้บริการของ SISA ครอบคลุมทั้งระบบครบทุกบริการเรื่องบริหารโรงเรียน